สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ กับตอนที่ชื่อว่า สถานที่เมคเลิฟ สิบสอง ราศี วันนี้ครับจะมาเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสถานที่เมคเลิฟที่เหมาะกับราศีของคุณนั่นเองแหละครับ ราศีนั้นมักจะกล่าวถึงบุคลิกและความชอบของคนในแต่ละราศี แต่นอกจากนี้มันก็ยังสามารถที่จะพูดถึงในมิติของเซ็กได้ด้วย ว่าแต่ละราศีจะมีสถานที่จุดไฟแตกต่างกันอย่างไรนะครับ มาฟังกันดีกว่าครับว่าตรงกับตัวเองบ้างไหมกับสถานที่เมคเลิฟที่เหมาะกับราศีของคุณนั่นเอง ราศีเมษผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ถึง สิบเก้า เมษายน จัดได้ทุกที่ทุกเวลา ชาวราศีเมษตรงไปตรงมา บางทีก็เข้าขั้นดุ่มๆโต้งๆ รวมไปถึงเรื่องเซ็กด้วยนั่นเองแหละครับ ที่เมื่อชาวราศีเมษเกิดอารมณ์ขึ้น ความรู้สึกนั้นก็จะโหมกระพือลุกรามอย่างรวดเร็ว แต่ด้วยความที่ไฟของชาวราศีเมษนั้น มอดไปอย่างรวดเร็วได้เช่นกัน แต่ด้วยความที่ไฟของชาวราศีเมษนั้น ก็สามารถที่จะมอดไปได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน ดังนั้นมีเมื่อไหร่รีบจัดไปตามนั้นเลยครับ ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายน ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม ได้ที่จะจัดให้ ชาวราศีพฤษภผู้รักความสวยงามและสิ่งรอบข้างต้องการบรรยากาศที่เป็นใจ แชมเปญ แสงเทียน โรงแรมหรู บรรยากาศห้าดาว จะช่วยให้ชาวราศีพฤษภยิ่งเข้าถึงอารมณ์นั้นได้มากกว่าการพยายามปลุกใจในกระท่อมบ้านนาฝาผุพังนะครับ พูดง่ายๆสำหรับชาวราศีพฤษภก็คือ ต้องสร้างบรรยากาศที่เป็นใจด้วยก็จะเป็นการดีนั่นเองนะครับ ราศีมิถุน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบ มิถุนายน รายการวาไรตี้ ชาวเมถุนเป็นคนในราศีแห่งการสื่อสารข้อมูล ซึ่งมีความสงสัยใคร่รู้อยู่เต็มอกอยู่เสมอ สิ่งที่จะทำให้ชาวราศีเมถุนเหม็น เบื่อ การละเล่นก็คือความจำเจของคำตอบเดิมๆ ท่าทางซ้ำๆ สถานที่ซ้ำๆ เพราะในโลกนี้ยังมีอะไรหลายอย่างที่ชาวราศีเมถุนยังไม่ได้ทำนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนจะชอบลักษณะของวาไรตี้หลากหลายนั่นเอง ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม บ้านเราแสนสุขใจ ราศีกรกฎมีจุดระทวยอยู่ที่หน้าอก นั่นคือตำแหน่งสวิตช์ไฟของชาวราศีปู ใช้สัมผัสและคลึงที่นุ่มนวลเพื่อไต่ระดับอุณหภูมิในตัวของเธอ และยังมีเทคนิคอีกอย่างสำหรับการท่องสวรรค์กับชาวราศีปู นั่นก็คือช่วงเริ่มออกเดินทางให้จัดการให้อารมณ์ของเธอติดเครื่องก่อน แล้วค่อยไปต่อไป ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม มองฉันสิ เป็นที่รู้กันว่า ชาวราศีสิงห์เป็นพวกที่มีพฤติกรรมดราม่า และรักที่จะเป็นจุดสนใจ ชาวราศีสิงห์นั้นไม่มีเหนียมอาย และขอให้เป็นที่สนใจของอีกฝ่ายมากๆ ถึงมากที่สุด ถ้าคุณมีคู่รักเป็นคนราศีสิงห์นี้ เลือกสถานที่ที่ไม่อนาจาร แต่ให้เป็นสถานที่ที่เขารู้สึกว่าถูกมองดูอย่างชัดเจนทุกอนูก็จะเป็นการดีที่สุดละครับ ราศีกันย์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ถึง ยี่สิบสอง กันยายน ไฟอนามัย ราศีกันย์เป็นราศีของสุขภาพและความบริสุทธิ์ ชาวราศีกันจะไม่สามารถปลดปล่อยอารมณ์ได้ในสถานที่ที่ไม่สะอาด ขอให้เป็นห้องที่ใหม่และสะอาดกิ้งเอาไว้ก่อนก็จะเป็นการดี แล้วจะเล่นอะไรเลอะเทอะเปรอะเปื้อนกับชาวราศีกันก็ค่อยว่ากันไป พูดง่ายๆว่าชาวราศีกันชอบความสะอาดนะครับ เพราะฉะนั้นห้องก็ต้องใหม่และสะอาดกิ๊กเอาไว้ก่อนก็จะเป็นการดีที่สุดละครับ ราศีตุลผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม กระจกวิเศษ ราศีตุลเป็นราศีที่มีรสนิยมและงดงามที่สุดราศีหนึ่งใน สิบสอง ราศี เขาชื่นชมทุกอย่างที่มีความสวยงาม หรืองดงามในสัมผัสทางใดทางหนึ่ง การเข้าจังหวะหน้ากระจกเงาทำให้ชาวราศีตุลอารมณ์พลุ่งพล่านได้มาก เพราะโดยทั่วไปแล้ว ชาวราศีตุลเองก็มีรูปร่างหน้าตาที่น่าสนใจ นับเป็นความงามอีกทางหนึ่งที่ชาวราศีตุลต้องการเห็นนั่นเองนะครับ ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เคียนฉันเถิด ราศีพิจิกมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ จึงเป็นหนึ่งในราศีที่มีการแสดงออกทางเพศกับคู่รักอย่างหนักหน่วง ลึกล้ำ ราวกับจะกลืนกิน ทางนี้ต้องประกอบด้วยความเป็นส่วนตัวอย่างสูงด้วย ถ้าคู่ของคุณเป็นชาวราศีพิจิกแล้วก็ โซ่แส้กุญแจมืออาจเพิ่มความฟินาเล่แห่งกลกามได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ราศีธนู ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เจ้าป่าทาซาน ชาวราศีธนูมักได้รับเสียงเรียกร้องจากป่า เนื่องจากชาวราศีธนูเป็นพวกชอบป่าเขารำเนาไพร การปลดปล่อยความต้องการตามธรรมชาติกับธรรมชาติรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นในป่า กลางทุ่งหญ้า หรือบนชายหาด ก็ล้วนแล้วแต่ทำให้ชาวราศีธนูถึงจุดสูงสุดแห่งกิจกรรมนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆว่าชาวราศีธนูเขาชอบแบบ outdoor ป่ากลางทุ่งบนชายหาด หรือพูดง่ายๆก็คือเจ้าป่าทาซานนั่นเอง ราศีมังกร ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง สิบเก้า มกราคม ห้องแห่งความลับ คนอื่นอาจจะคิดว่าราศีมังกรเป็นราศีที่เคร่งครัดและขี้อาย แต่จริงๆแล้ว ชาวราศีมังกรมีความเป็นส่วนตัวสูงมากต่างหาก และการที่เป็นราศีธาตุดิน ชาวมังกรก็ยังต้องการเวลาอุ่นเครื่องก่อนที่จะเผาไหม้ในห้องเครื่องได้อย่างเต็มที่อีกด้วย ลองพาเขาไปสปาเพื่อผ่อนคลายก่อนที่จะเริ่มสตาร์ทกันก็จะเป็นการดีละครับ ราศีกุม ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคม ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ รักออนไลน์ ชาวราศีกุมไม่ค่อยจะเป็นคนที่ไวไฟกับเรื่องทางเพศนัก บางครั้งก็ออกไปทางเย็นชา หรือเคลื่อนตัวไปเป็นผู้สังเกตการณ์ในขณะที่ยังทำหน้าที่เป็นผู้กระทำการอยู่เสียอย่างนั้น ถ้าอยากจุดไฟให้ไวขึ้นอีกสักหน่อย ลองส่งคลิปหรือเนื้อหาอย่างว่าไปทางช่องทางออนไลน์ให้เขาดู ก็จะเป็นการจุดเชื้อไฟได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองละครับ ราศีมีน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคม บ่อน้ำมหัศจรรย์ ชาวราศีมีนมีความสามารถพิเศษในการซึมซับความร้อนเร่าของคู่รักของตน เอาเมื่อไหร่ก็เอาด้วย ว่าอย่างไรก็ว่าตามนั้น สถานที่ที่จะเติมเต็มแฟนตาซีของชาวราศีมีน จะไม่มีที่ไหนจะเหมาะไปกว่าที่ที่มีน้ำ เช่น สระว่ายน้ำ อ่างอาบน้ำ หรือชายหาดที่เต็มไปด้วยคลื่นกระทบฝั่งแข่งกันนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆว่าชาวราศีมีนเนี่ย สถานที่ที่เหมาะก็คือสถานที่ที่มีน้ำไปเกี่ยวข้องด้วยนั่นเอง เลยมีคำนิยามว่าบ่อน้ำมหัศจรรย์นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสถานที่เมคเลิฟ สิบสอง ราศี หรือสถานที่เมคเลิฟที่เหมาะกับราศีของคุณ ตรงไม่ตรงอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART นะครับ สะกดง่ายๆนะครับ V Z M A R T ครับ สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ นะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ